ทำอะไรบอกกูก่อน
เฮ้ยจมูกใหม่สวยจัง
โอ้พี่สวยนานแล้วน้องนี่
ไม่มันละมุนขึ้นแต่ก่อนพี่จะได้ความเท่เว้ยแต่ตอนเนี้ยพี่แบบกลายเป็นสาวตัวเล็กน่ารัก
เป็นสาวบอ
เลยเป็นสาวแบบคิ้วๆเลยอะ เจ็บไหม
มันไม่เจ็บแต่มันทรมานมากตอนที่เขาเอาอะไรมาอุดรูจมูกเราอ่ะ
หายใจไม่ออก
เออเจ็บคอแค่นั้นอะหลังจาก
พี่ได้ขายของเปล่า
เนี่ย
เอาแล้วมีคนบอกหนูว่าพี่ไม่ได้ขายของ
พี่ปักตะกร้านะแต่พี่แค่ไม่ได้พูดขายเยอะ ทำไมจะชวนทำอะไรพี่
จะชวน PK
ไม่เคยเล่นมาก่อนในชีวิตพี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
พี่ทำได้แต่ถ้าพี่แพ้พี่ต้องเต้นให้หนูดูหนึ่งเพลง
กดยอมรับใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่ะอะไรอ่ะตื่นเต้นทุกคนอย่าทำให้หนูแพ้นะครั้งแรก
ทุกคนหนูก็ไม่อยากแพ้เหมือนกัน หนูอยากเห็นพี่มีนาเต้น พี่มีนาเต้นแม่ห้างให้ดูหน่อยได้ปะ
ไม่อะ โอ๊ย อันไหนคือคะแนนของพี่คือสี
ของพี่สีฟ้าปะของพี่มีนาสีฟ้าไหม
เหรอ สี
หนูไม่รู้ว่ามันเห็นเหมือนกันไหมอะแต่ของหนูตอนนี้เป็นสีชมพู
ไม่รู้แล้วไหนของกูเนี่ย
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าพี่แบบ พี่แพ้พี่เต้นแม่ห้างได้ไหม
สแน็ควันหลังกูไม่กดรับมึงแล้ว
<laughs> ไม่แต่พี่เลือกเพลงได้ถ้าหนูแพ้
น้อยอ่ะทุกคนอย่าบอกนะหนูกำลังจะแพ้เหรอ
อยากดูพี่มีนาเต้นแม่ห้างไหม
ทุกคนหนูกดหนีลงเลย
ไม่ได้ แมวไปไหนพี่
ฮะแมวหลับอยู่ตรงนู้น
เลี้ยงกี่ตัวแล้วตอนนี้
หนึ่งตัวค่ะอยู่ที่คอนโดอะ
เอาแล้วอีกตัวเอาไปไว้บ้านเหรอ
หาที่บ้านน่ะห้าตัวค่ะอยู่นี้ตัวหนึ่ง
อืม ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะดูพี่มีนาเต้นวิคะแนนมันสูสีอยู่นะเนี่ย
อันไหนของกูกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
ของพี่ได้1,300ตอนเนี้ย
โอเคทุกคนอย่าทำให้หนูแพ้นะไม่งั้นวันหลังหนูไม่เล่นแล้วหนูเขินหนูไม่อยากเต้น
ทุกคนหนูต้องการน้องไฟ อ๋อมันต้องมีอันนี้มันถึงจะคูณให้อ่ะดิ
และ
ใครแล้วใครมันจะไปได้ของขวัญ9,000กว่าอันใน40 วิวะ
ทุกคนเร็วๆเร็ว
คุณหนูอยากดูพี่มีนาเต้น
ๆกูไม่เต้นนะกูบอกก่อน
อืมถ้าแพ้ก็ต้องเต้นอยู่ดี
หน่อยวะเหลือเวลารอก่อนเร็วๆทุกคนหัวร้อง แล้วนี่ทำอะไรน่ะ
ไม่ได้ทำอะไรมาร้องเพลงเล่นมาไปขายของมาไง
ไปไลฟ์ขายของมาเหรอ แล้วร้องเพลงให้แฟนคลับดูมีใช้ไมค์ป่ะตอนเนี้ย
ใช่ ฮะ
ใช้ไมค์อยู่ป่ะตอนเนี้ย
ใช้ไหมนี่ไงดูนะ
ก็ว่า
สวัสดีค่ะ
เหมือนกุมารเลยอะ เหมือนผีกุมาร
แม่ไปช่วยมีนาแป๊บนะลูก จะร้องไห้ ทำอย่างนี้ได้ยังไง มันมีเสียงเด็กด้วยนะ
เสียงเหมือน
อันนี้เสียงผู้หญิง อันนี้เสียงเด็ก โคตรแสบหูเลย
แล้วเสียงได้ด้วยเหรอ
มันเลือกเสียงได้นี่หนู
หนูมีเสียงนี้ด้วยพี่ สวัสดีครับ
แล้วไหนไมค์กูไม่เห็นไมค์เลย
ไม่อยู่นี่
อ๋อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ใหญ่อะ
โคตรใหญ่อ่ะใช้ไม้แบบเล่นเกมไง
เป็นสตรีมเมอร์เหรอ
Yes sir เป็นอดีตสตรีมเมอร์ เฮ้ยแล้วพี่มีนาแซงหนูไปแล้ว
อ๋อเร็วๆ
เฮ้ยทุกคนหนูไม่อยากเต้นเหมือนกัน หนูอยากดูพี่มีนาเต้นมากกว่าทุกคน
อ่ะพี่ไม่ให้เองเต้นถ้าเองแพ้พี่ไม่ให้เองเต้น
เอาแต่ถ้าพี่แพ้หนูให้พี่เต้น
อ้าวทำไมทำอย่างนั้นวะ ไอเด็กคนนี้
คิดถึงอ่ะไม่ได้เจอกันบ้างเลย
จริงเจอกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่จำอ๋อไอ้นี่งานมิสแกรนด์ใช่ป่ะ มิสแกรนด์
final ไหม
final เออ
โอ้โหโคตรนานอ่ะ
คนแล้วก็ไม่เจอใครเลยค่ะ
เจออยู่ค่ะเจออยู่คนนึงเจออยู่คน
เจออุ้มไงอุ้มก็ไม่ได้เจอบ่อย
อุ้ยเจออยู่คนเดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เตรียมเต้นได้เลยหนูจะต้องให้พี่เต้นให้ได้ถึงหนูพี่จะไม่ให้หนูได้
แล้วทำไมทุกคนทอดทิ้งหนูแบบนี้อ่ะ
ไม่ใช่ทุกคนก็ไม่ได้ทิ้งพี่
แล้วดูดิ
ทุกคนเต็มที่อยู่
คนหน่อยอ่ะไม่เอาไม่เต้นได้ไหม
เต้นนิดนึงอะแบบฮุกเดียวพอ
มันเต้นยังไง
เต้นยังไงก็ได้เอาที่พี่เต้นได้
คือจะให้แพ้แล้วโหแล้วดูดิ มันแล้วเขามีกำหนดเวลาปะ
นี่ไง1 นาทีอยู่ข้างบนมันไม่เห็นเหรอ
ขอบ
เหลือ50 กว่าวิเนี่ยตอนเนี้ย อุ้ยอุ้ยโดนเลีย
คุณค่ะ
หมาเลียปาก
เล่นกับหมาหมาเรียปากแบบนี้แหละว้า
ว้าย
ว ขอบคุณนะจ๊ะทุกคนสำหรับของขวัญน่ะ พี่ก็ไปอ๋อโอนให้อุ้มมาโอนใหม่อ๋อแต่ของขวัญที่คนอื่นส่งก่อนหน้านี้ก็คือไม่เกี่ยวไม่รวมคือเริ่มตอนนี้ถูกปะ1 นาทีนี้ ใช่ไหม
ใช่ นี่เหลืออีก22 วิ20 กว่าวิ
ว้าว
ว้าย
เมนต้า thank you ขอบ
ช่วยดูด้วย
ขอร้องทุกคนอย่าทำแบบนี้นะวันนี้หนูอุตส่าห์ร้องเพลงให้ฟังแล้วมาทำให้แบบนี้
เอ้ย เอ้าถ้าพี่ร้องเพลงด้วยเหรอ
ก็ร้องเล่นๆน่ะน้อง
เฮ้ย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 
โอ้ thank you ขอบคุณนะมิเชล ว้าว ขอบคุณค่ะ ใครชนะ ว้าว thank you มิเชล จบแล้วเหรอจบยังยังนี่
จบแล้ว
จบแล้วกูชนะ
<laughs>
มางั้นพี่จะ
แต่พี่ไม่ให้หนูเต้นไงใช่ไหมล่ะ
ใช่ เดี๋ยวพี่จะให้เองร้องเพลงให้ฟังเพลงเพลงหนึ่งถูกปะ
โอ้ ตายแล้ว
ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรบ่อย
ไม่ได้ฟัง
เดี๋ยวมาแอปไอ้สแน็ค ร้องเพลงใจรักให้ฟังหน่อยได้ไหม
พี่อะ โอ้เพลงบอกอายุนะพี่
ร้องเป็นไหม
หนูเหมือนจะ ร้องได้นิดหน่อย
อ่าไม่ต้อง
ใจรักแบบว่าเหมือดวงใจมีรัก
เออ
ใช่ใช่เพลงนั้นปะ
ใช่
ทั้งเจ้านกร้องได้ไหมเนี่ย คิดถึงยายแม่ม
เออวันนั้นเจอไหมล่ะงาน final อะ
เจอแวบหนึ่งอะ เพลงนี้เหรอ
ใช่
มันเพลงแบบว่าทำไมถึงชอบเพลงนี้ เพราะอะไรถึงชอบเพลงนี้
ฟังเพลงเก่าเก่า เก่าเก่า
ร้องไม่เป็นด้วยดิประเด็นมีขอโทษลูก <laughs> ไม่ช่วยกันแล้ว เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกล <coughs> auto-tune ในคอแป๊บหนึ่ง หัวใจฉันก็ลอยลงไป ทินใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จากเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน โอ้ยโคตรเก่า ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงจากใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้า ครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่เธอ หมดทุกห้องหัวใจเอา เอาอ๋อเอามันนั้นมันหาย ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ เพลงนี้พี่มีนามอบให้พี่ลูกอุ้มนะคะ แล้วพี่มีนายิ้มตลอดเอ็นดูเอา เกิดไม่ทัน พร้อมกัน โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอถึงเธอ ร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์
เอ
เย้
ใครล่ะอยากเชิญขึ้นมาดีนักได้ร้องเพลงหนึ่งเพลง
ร้องแบบตอนแรกร้องจนเจ็บคอแล้วอะแบบไม่ไหวแล้วถึงขึ้นมาแบบ PK หาคนเล่นด้วยก่อนไปหาพี่มีนาหนูไปหาคนนึงค่ะเขาเป็นครูแล้วก็ไปทำเขาหน้าเลอะแป้งแล้วก็เต้นเพลงโชว์หนึ่งเพลง
PK ทุกคืนเลยเหรอ
เฮ้อเพิ่งโหหนูไม่ค่อยได้ไลฟ์นะ
อืมเห็นเดี๋ยวนี้คน PK คือเห็นคนอื่นเขาทำกันแต่กูไม่รู้ว่ามันทำแล้วมันได้เงินหรอหรืออะไร <laughs> แต่มันได้ของขวัญใช่ไหมล่ะ
ก็ มันได้ของขวัญไง
อืม
ใช่
เคเคเค
โอเคค่ะพี่ไว้มีโอกาสเจอกัน
ได้กดออกไม่เป็นทำไงวะ
เดี๋ยวออกให้
เออ
<laughs> บ๊ายบาย
มาแล้วทุกคน งงปะอยู่ดีขึ้นไป PK กับเขา PK ครั้งแรก PK ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ยเป็นไปได้ไง ทุกคนไปเม้นบอกสแน็คใช่ไหมว่าให้มาชวนหนูใช่ไหม พลังลูกแม่น <laughs> อย่าบอกนะว่าทุกคนไปคอมเมนต์ให้แน็กชวนหนู ฉันว่าแล้วครั้งแรกชนะเลย ขอบคุณของขวัญจากทุกคนนะเมื่อกี้เต็มเลย ขอบคุณครับ แต่ไม่เล่นบ่อยๆหรอกนะ PK เพราะว่าถ้าหนู PK